เอาวันนี้เราจะมาเอานมจืดไปแช่ตู้เย็นกันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมาทำบิงซูโอวัลตินกันเราไปแช่ตู้เย็นกันเลย
นี่ก็คือนมที่เราไปแช่มาเมื่อคืนนะคะ ตอนนี้แข็งแล้ว อุปกรณ์เราก็จะมีโอวัลตินผงโอวัลตินนะคะ แล้วก็ ฟันโอ จึ๊บ ฟันโอ ยันก็ได้แล้วก็นมข้น แค่นี้เอง เราทำกันนะครับ ล้างมือเรียบร้อยยังจ๊ะ
ล้างแล้วจ้า
อุ้ยร้อน ได้ อุ้ย มาเอาไปทิ้งตรงไหนนะ เราก็จะทุบ นี่เราก็ไปเราไปทุบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เข้าไป หอมมากเลย
ก็มันเป็นนมอะ
มาแกะเลย แกะไอ้โอวัลตินนี้เลย หยุดก่อน ต่อไปก็ใส่ผงโอวัลตินไปเลย ซองนี้ก็พอแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครชอบอะไรอีกก็ใส่เพิ่มอีกได้นะ นี่ต่อไปก็ เป็นฟันโอที่ ที่ทุบละเอียดแล้วน่ะ ใส่นิดเดียวพอ พูดไม่สีแปลกๆจังเลย วางนิดนึง วางนิดนึง พอมั้ง ใส่เยอะแล้วแบบว่าทำไมสีมันแปลกๆแบบสุดท้ายเลยใส่นมไปเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วเห็นไหม ถึง ต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาชิมกัน ตักเลยจ้า อืม อืมอร่อยอ่ะทุกคน มันอร่อยมาก น้องมาพูดอะไรหน่อยสิ อร่อยจะไม่พูดเลย
อร่อยมากครับ เพราะว่าแบบมันมีความหอมของนม คือหอมมาก แล้วก็จากนมที่มันจืดๆมันคือมันมีพวกแบบผงโอวัลตินอะไรแบบเนี้ยมันทำให้หวานแล้วก็อร่อย
อืม มันเป็น เป็นของที่แบบว่ามีทั่วไปอ่ะ แบบหาซื้อได้ตามแบบว่า ร้านขายของของชำก็มีพวกเนี้ย เอามาทำประดิษฐ์ประดอยอร่อยจริงๆลองไปทำดูที่บ้าน งั้นพวกเราก็ ไปแล้วเกี่ยวกับช่อง MOCHALOP ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เป็นไงบ้างคะน้องมาร์ค
อร่อย
เลิศเลยใช่ไหม ดูสิเนี่ย <laughs> ตรงนู้นข้างหน้าเองอะ
อยู่ไหนอะ
ตรงขวามือ
อุ้ย เอาไปเออ
น่าอร่อยจริงๆเราจะมาเก็บต่อจ้ะ
หลังปั้นหลังก็มี
ก่อนจะไปกินเราต้องล้างนะฮะล้างสะอาด
อืมมันกรอบแบบอร่อยอ่ะชอบ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม อืมอร่อย ยาก อร่อยมากเลย กรอบ น้องนายครับ
ผม
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มชูสองนิ้วด้วย
ใส่ลูกกระบิม
ครับบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วย จุ๊บยัง จุ๊บยังครับ อืม